ก็ถามให้ดิ
เอาก็ถามโอเคโอเค
วันนั้นน่ะ
อ่ะเอาใหม่ห้าสี่สามเฮ้ยแผ่นกล้องแผ่นกล้องมึงค่อยเปิดเข้ามา
อ๋อจากดวงอาทิ
สวัสดี
ตย์ห้าสี่สามอะไรขอก
อ่า <laughs>
ทำไมมา
มึงมึงก็บอกเออ
วันนั้นน่ะ
วันนั้นเว้ย
ถามว่ากูทำอะไรมาก่อนดิ
มึงเล่าเลย
ฮะ
ถามว่า
เฮ้ยมึงไปทำอะไรมา
วันนั้นน่ะ กูไป บี ที เอส มาเว้ย แล้วกูไปขึ้นบันไดเองนะ
อืม
แม่งโคตรเหนื่อยเลยหายใจไม่ออกเลย
อืม
กูลองกั้นหายใจสิบเลยนะ หายใจไม่คล่องอกเลยอ่ะ
อืม
กูเป็นโควิดป่ะเอ้ย
มึงมึงสงสัยว่ามึงแล้วมึงก็สงสัยว่ามึงเป็นคนหรือเปล่า
กูว่าเป็นโควิดหรือเปล่าวะ
แล้วมึงเป็นปะ
เป็นนะโอเค
เป็น
โอ้ยก็เลยเมาไปไหนวะไอ้สัส
ไม่ไม่มึงบอก ไม่มึงไม่ไม่มึง
เอาไม่ใช่ไงนี่หรอไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ไม่ไม่ ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วแต่แต่กูจะบอกว่าอ๋อเป็นโควิดเหรอวะ
เออ
อ๋อโอเค
ไม่แล้วมึงก็บอกว่าเปล่า
เป็นแล้วเป็นอะไรก็ได้เออ
ไม่เป็นเออ เอาใหม่
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยวันนั้นมึงไปทำอะไรมาวะ
วันนั้นอะไรไม่มึงต้องบอกว่าวันนี้มึงเป็นอะไรมึงเป็นไอ้นี่มึงรู้
อ๋อวันนี้เหรอ
story เขาอะ
เฮ้ยวันนี้มึงทำอะไรมา
กูไม่โคตรเหนื่อยเลยวะ คือวันก่อนนะแบบว่ากูแค่เดินขึ้นบันได บี ที เอส นะเว้ย
อืม
คือแบบเราก็มีคนหัวเราะอ่ะ หัวเราะกูเห็นเพราะกูเดินขึ้นบันไดอ่ะกูไม่เหนื่อยเหนื่อยหอบเลย
อืม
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 แล้วแบบหายใจไม่ออกสงสัยว่ากูเป็นโควิดวะ
แล้วมึงเป็นปะ
เป็นโควิดเหรอ
ไม่ใช่ มึงก็ต้องบอกว่ามึงเป็น
อ๋ออ๋อโอเค
เออมึงบอกว่าไม่
โอ
ทำทำทำด้วยทำด้วยทำด้วยเดี๋ยว
้
อ่ะ
เดี๋ยวคนแคปไปตัดต่อเอง
โอเคได้ได้เป็นโควิดเหรอ
ว่ากูเป็นวะ
อ้าวเราจะเล่นไงต่อมึงเป็นแล้วอ่ะ
ไม่มึงต้องบอกว่ามึง
มึงไม่เป็น
มึงก็บอกว่าเออกูคิดว่ากูเป็นโควิดว่ะ
อืม
เออแล้วมึงต้องพูดว่าอะไรต่อกูลืมไปแล้วบุ๊กแม่งยาวอ่ะ
ไม่กูคิดว่ากูเป็นโควิดเหรอ
เออ มึงนี่เล่นกันวะลืมแล้ว
ไม่กูคิดว่ากูเป็นโรคว่ะ
ไม่มึงต้องบอกมึงคิดว่าโควิด
ไม่กูคิดว่ากูเป็นกูเป็นโรคว่ะ
ไม่แล้วจีจะถามว่าสรุปแล้วแล้วมึงเป็นไหมแล้วมึงเป็นไหมมึงก็บอกว่ามึงเป็นแล้วเนี่ยโควิดเหรอเปล่าเออ
เออ เออ เออ
เออ
อ่ะอ่ะ
กูว่ากูเป็นโควิดว่ะ
เชี่ยนะ
ไม่ใช่ บอกว่ามึงว่ามึงว่ามึงเป็นว่ะ
ไม่มึงต้องบอกว่ามันเป็น
ใช่กูรู้ว่ากูเป็นว่ะ
เออ
อ๋อ
มึงอ่ะมั่วไอ้สัตว์ตีแม่ง
แล้วกูก็ถามว่าโควิดเหรอ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะ
กูกูเป็นว่ะ
โควิดเหรอ
เวไหนแล้วกูลืม
ไม่ใช่กูบอกแล้วกูมึงต้องเล่นว่าเออกูกูเป็นโควิดนะแล้วมึงก็บอกว่า เอ้ยอะไรวะ
อะไรวะ มันเป็นไม่
อุ้ยยากอ่ะ
อ่ะงั้นงั้น
ต้องบอกว่ามันเป็นธรรมดาเฉยๆแล้วให้ช้อยกูเลือก
งั้นเอางี้ดีกว่าตัดตัดใหม่เลยแล้วกูมึงก็บอกกูมึงกูว่ากูคิดว่ากูเป็นโควิดว่ะแล้วกูบอกว่าเหรอกูตอบแค่นี้เลย เหรอ ได้ได้ได้เอาเอามาห้าสี่สามสอง
เอา
action
กูว่ากูเป็นโควิดว่ะ
ไม่ใช่มึงต้อง story ใหม่
ไม่ได้เล่นใหม่หมดเลย
story บี ที เอส
เออเดี๋ยวเขาตัดไม่ถูก
โอ้โหเอาไป
เออ เปิดเข้ามาใหม่ด้วยเดี๋ยวกูจะทำไปไลฟ์ปกติก่อน
ใช่ใช่ใช่
พอแล้วไอ้นี่ไม่ทำงานคิดไม่ต้องลงนะไอ้สัตว์
เร็วก่อนเร็วก่อนเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เอาเปิดเข้ามาเร็วฉากสุดท้ายฉากสุดท้าย
ของมันที่ห้องนรกเลยตอนนี้พวกมึงอยู่ในห้องนรกชิบหาย
เปิดเข้ามา
มึง
อย่าโยนผมจะทำขึ้นมา
ผ้าห่ม
เฮ้ยไอ้เหี้ยข่าวกันทั้งหมดเลยวะเนี่ย
วันนี้กูไปที่ บี ที เอส มาวะ เลิกกูแค่ขึ้นบันไดเอง แต่ว่ากูแบบรู้สึกเหนื่อยมากเลยแล้วแบบกูหายใจไม่ออก คิดว่ากูเป็นโควิดปะ
เลอะ
อ่าพัด
โอเคโอเคเล่นดีเล่นดี
โอ้ผ่านผ่าน
เล่นดีเล่นดีเล่นดีอันนี้เล่นดียอมรับเลย
เออดีว่ะอุ้ย
โอ้ดีจริงดีจริง
สมกับเราที่เป็นนักแสดง
เออ
อืม
ตัวแทนเลยตัวแทนตัวแทนเมืองนคร
ตัว นักแสดงเหรอ เหรอ
เลอะ
เหรอ
เออ
โอเค
อะไรไม่ทันที่หลังจะโยนแล้วไม่ไหวอะ
อืมโอเค